ปกติแล้วนะครับจะเห็นว่าเวลาที่เราเด็กๆนะไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าสัตว์ต่างๆจะเป็นสุนัขจะเป็นแมวเมื่อตอนเด็กเราจะเห็นว่าโอ้โหน่ารักมากแต่พอเมื่อโตขึ้นเนี่ยจะเห็นความน่ารักจะลดลงลดลงเรื่อยๆแต่มีบางคนนะฮะถึงแม้โตขึ้นมาแล้วเนี่ยความน่ารักจะยังคงอยู่และอีกเช่นกันนะครับให้ดูกรณีหนึ่งผู้ชายกับผู้หญิงมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าความแตกต่างทางเพศ ทางผู้หญิงเนี่ยจะมีลักษณะของความน่ารักในระดับหนึ่งเนื่องจากมีความกลมมีความมนของตัวทั้งหน้าแล้วก็ตัวโครงสร้างแต่ผู้ชายจะเป็นลักษณะโครงสร้างที่ค่อนข้างแข็งแรงจะมีความเป็นเหลี่ยมนะครับอย่างเช่นกรามใหญ่เป็นเหลี่ยมคางตัดมีกล้ามเนื้อใหญ่ต่างๆอันนี้เป็นโครงสร้างของความเป็นผู้ชายซึ่งดูแล้วเนี่ยผู้หญิงเนี่ยจะดูออกมาส่งผลออกมาให้รู้สึกว่าน่ารักมากกว่าผู้ชายดังนั้นเนี่ยจะพบว่าถ้าเราดูลักษณะของฝรั่งนะครับชนชาติฝรั่งเนี่ยจะเห็นความแตกต่างของผู้หญิงและผู้ชายชัดเจนผู้ชายจะมีลักษณะของความเป็นผู้ชายมากกว่าคนทางเอเชียลองสังเกตดูนะครับเมื่อฝรั่งตอนเด็กก็เหมือนกันดูน่ารักแต่พอโตขึ้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเออความน่ารักนั้นนั้นหายไป แต่ลองกลับมาดูทางด้านเอเชียนะฮะจะเห็นว่าสังเกตไหมฮะพอบางคนเนี่ยนะถึงแม้เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วเนี่ยแต่ยังรู้สึกว่าเอ้ยคนเนี้ย เฮ้ยดูแล้วมีความน่ารักมีความคิ้วอยู่ในตัวอันนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดจากการกลายพันธุ์ที่บอกแล้วนะฮะจากบรรพบุรุษของเราเมื่อหลายหมื่นปีที่แล้วทำให้เกิดยีนชนิดหนึ่งที่เรียกว่า อีดายีน โดยหมอจะขอเรียกชื่อมันว่ายีนแห่งความน่ารักครับซึ่งชนชาติไหนมีบ้างนะครับลองดูอันนี้เราเดาได้ไม่ยากนะครับเช่นคนจีนคนญี่ปุ่น คนเกาหลีคนเวียดนามคนสิงคโปร์และคนไทยก็ถือว่ามียีนประเภทนี้อยู่เยอะนะครับโดยทำการสำรวจพบว่าชนชาติจีนบางชนชาติเนี่ยจะมียีนแห่งความน่ารักถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับและคนญี่ปุ่นและคนไทยมียีนประเภทนี้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ ชนชาติอเมริกันพื้นเมืองนะครับยกตัวอย่างคนเผ่าอินเดียนแดงเนี่ยครับก็พบว่ามียีนแห่งความน่ารักนี้อยู่สูงเช่นกันครับดังนั้นยีนแห่งความน่ารักก็เป็นตัวบ่งบอกลักษณะของหน้าตารวมทั้งเรื่องของผิวพรรณของเราพบว่ายีนตัวนี้มันส่งผลให้ผิวพรรณเราเป็นผิวพรรณที่ดูน่ารักเนื่องจากว่ามีคุณภาพผิวที่ดีมีความหนาของผิวนะครับแล้วก็มีความมันของผิวมากกว่าชนชาติตะวันตกนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของความน่ารักของใบหน้าของคนเอเชียครับที่เราเห็นได้ง่ายๆเลยนะครับก็คือ K-ป๊อป เห็นว่า K-ป๊อป Boy Band นะครับชาวเกาหลีจะเห็นว่าหน้าตาลักษณะของเขาเนี่ยจะบ่งออกบอกออกมาถึงลักษณะคล้ายๆกับความเป็นหญิงอยู่ด้วยจะต่างกับบอยแบนด์ของฝรั่งอันนั้นจะรู้สึกว่าเป็น strong นะครับมีความเป็นผู้ชายอันนี้มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเพราะว่าทางเอเชียมียีนแห่งความน่ารักตัวนี้อยู่ครับอย่างที่บอกนะฮะคนบ้านเราเนี่ยมียีนแห่งความน่ารักถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะลองคอมเมนต์กันมานะว่าอยากจะมียีนแห่งความน่ารักอยู่หรือเปล่าและลองคอมเมนต์กันมานะครับว่าท่านมียีนแห่งความน่ารักหรือไม่คอมเมนต์กันลงมานะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามนะครับ Beauty Talk Channel ด้วยครับ